พบกับรายการ NKN Family Channel เย้
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง NKN
Family Channel
Family Channel นะครับ วันนี้พ่อจะพา น้องข้าวหอมนะครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์การเล่นของ น้องนะครับ ของน้องข้าวหอม มีอันไหนบ้างเป็น บาร์เบลบาร์เบลอันไหนบาร์เบลตัวนี้จะเป็นบาร์เบลนะครับ เป็นแกนเหล็กครับ แล้วก็ น้ำหนักข้างละกี่กิโล ข้างละ3ไหม นี่
ข้างละ3
ข้างละ3นะครับ ข้างละ3กิโล ฝั่งนี้ล่ะ มาดูฝั่งนี้ โอเค
3 กิโล
ฝั่งนี้ก็3กิโลนะครับ
เรามาใส่นี้กัน
ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้ลูก ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่า เราค่อย
มันหลุดออก
ไม่มันไม่หลุดไม่หลุดมันยาวอยู่ โอเค หนูนอนเตรียมไว้เลยลูกเตรียมท่าเตรียมไว้เลย นี่เป็น ท่าแบบง่ายๆนะครับ เราอันนี้เป็นการออกกำลังกายที่บ้านนะครับ เป็นการออกกำลังกายที่บ้าน อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาขึ้นไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อขอตั้งกล้องนะครับ ขอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวอันนี้พ่อจะไป save ให้น้องด้วยเพราะว่ามันอันตรายนะครับ มันต้องมีคน save ด้านหลังด้วยครับ เพราะว่าอุปกรณ์เราเป็นอุปกรณ์บ้านๆครับ จะมีถังน้ำ2ถัง แล้วก็เป็นบาร์เหล็ก ก็แบบพื้นบ้านนะครับ แบบ
ไหนนะ
ไม่ได้เน้นอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย โอเคครับแต่นี้คุณพ่อจะช่วย save ให้น้องนะครับอันนี้จะไม่มีเบาะอันนี้นอนราบไปกับกระเบื้องนะครับ โอเคครับไปกันเลย ท่านี้เป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ก็จะเอาประมาณสัก8ครั้งก็พอแล้วหนูกำ ไม่แน่นกำหนูไม่แน่นเลยนะ ลุกไปเลยโอเค นี่เอา8ครั้งครับชันหัวเข่าก็ได้ชันเข่าขึ้นก็ได้ ชันเข่าก็ได้โอเค เริ่ม 1 2 3ตรงๆ4 5 6 7ขาลงก็ได้8 9 10โอ้โหเล่น4ครั้งเลย นี่ต้องเล่น4เซต เล่น4เซตเลยนะ สุดยอดมากเอาลุกขึ้นต่อไปนะครับ ต่อไปจะพาน้องเป็นท่าดันพื้นนะครับ ดันพื้นก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าอกเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็น ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ดันพื้น bodyweight เอาร่างกายตัวเองก็พอ ให้น้องประมาณดันพื้นประมาณสัก10 ครั้งนะครับ โอเคเตรียมนะ หน้ามองตรง หน้ามองตรงนะ โอเคเริ่ม1 2 3 5ขึ้นอีก4 5 6 7 8ลงอีก9 10โอเคพักก่อน แมว หมดแรง ลุกนั่งก่อนลูก นั่ง คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย